สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณท่องไปในโลกแห่งภูมิปัญญาตะวันออก ที่ซึ่งทุกเรื่องราวแฝงไปด้วยปรัชญาและบทเรียนชีวิต เคยสงสัยไหมครับว่าท่ามกลางกลยุทธ์การค้าอันซับซ้อนทำไมชาวจีนโบราณถึงให้ความสำคัญกับคำง่ายๆอย่าง มิตรภาพเหนือสิ่งอื่นใด วันนี้เราจะมาถอดรหัสกฎข้อแรกที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งในการสร้างความสำเร็จทั้งในชีวิตและธุรกิจ นั่นก็คือ มิตรภาพคือพื้นฐานอันแข็งแกร่งครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ก่อน เราทุกคนคือสัตว์สังคม เราเกิดมาอ่อนแอ ไม่สามารถรอดชีวิตได้ด้วยตัวเอง เหมือนลูกม้าที่เกิดมาไม่กี่นาที ก็ลุกขึ้นยืนได้แล้ว เราต้องพึ่งพาพ่อแม่ พี่น้อง และคนรอบข้างเพื่อเติบโตขึ้นมา ความผูกพันที่เกิดจากการพึ่งพาอาศัยนี้เอง ที่ฝังลึกอยู่ในใจของเราทำให้เรารู้จักบุญคุณ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากสัตว์อื่น กลายเป็นสัตว์ประเสริฐ และในวัฒนธรรมจีน แนวคิดนี้ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นครับ พวกเขามองว่ามิตรภาพไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่มันคือเกราะป้องกันและบันไดสู่ความสำเร็จ มีสุภาษิตจีนบทหนึ่งกล่าวไว้อย่างคมคายว่า คนที่ไร้เพื่อนก็เหมือนต้นไม้ที่ไร้ใบ ใหญ่โตแค่ไหน นกหนูก็ไม่มาพึ่งพาอาศัยได้ ถ้าพูดถึงมิตรภาพในวรรณกรรมจีน หลายท่านคงนึกถึงภาพเดียวกันกับผม นั่นคือคำสาบานในสวนท้อของเล่าปี่ กวนอู และเตียวหุย สามพี่น้องร่วมสาบานที่ไม่ได้เกิดจากท้องเดียวกัน แต่ผูกพันกันด้วยคุณธรรมและความฝันอันยิ่งใหญ่ มิตรภาพของพวกเขานี่แหละครับ คือรากฐานที่ค้ำจุนให้แต่ละคนก้าวผ่านสนามรบแห่งชีวิตและอำนาจมาได้ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงปรัชญาสวยหรูในตำรานะครับ แต่มันพิสูจน์ได้จริงในโลกธุรกิจสมัยใหม่ มีเรื่องเล่าของมหาเศรษฐีท่านหนึ่งในบ้านเราที่เริ่มต้นจากศูนย์ จากร้านก๋วยเตี๋ยวห้องแถวเล็กๆ เขาเล่าว่าวันที่เปิดร้านวันแรก ใครคือลูกค้ากลุ่มแรกของเขาทราบไหมครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่คือเพื่อนของเขานั่นเอง เพื่อนๆของเขาไม่ได้แค่มาอุดหนุน แต่การที่เพื่อนมากมายมายืนรอต่อคิวกันแน่นร้าน มันสร้างปรากฏการณ์บางอย่างขึ้นมาครับ มันดึงดูดสายตาคนนอกให้สงสัย ว่าร้านนี้มีดีอะไร จนต้องเข้ามาลองชิมดูบ้าง จากนั้นเพื่อนก็ทำหน้าที่เป็นนักการตลาดชั้นดี ช่วยไปป่าวประกาศความอร่อยแบบปากต่อปาก จนร้านเล็กๆ ร้านนั้นโด่งดังเป็นพลุแตก และเมื่อเขาคิดจะขยายร้าน แต่เงินทุนยังขาด ใครที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ก็เพื่อนอีกนั่นแหละครับ ที่ให้หยิบยืม จนเขาสามารถสร้างอาณาจักรของตัวเองได้สำเร็จ เศรษฐีท่านนั้นเคยกล่าวไว้ว่า หากไม่มีเพื่อนๆแล้ว ผมเองก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร อาจจะแค่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่กับรถเข็นอย่างที่คิดเอาไว้ในตอนแรกละมั้ง เห็นไหมครับว่านี่คือหัวใจของหลักการที่ว่าผูกมิตรก่อนทำธุรกิจทีหลัง ชาวจีนเชื่อในการใช้เวลาสร้างความคุ้นเคย สร้างความไว้ใจ ก่อนจะคุยเรื่องผลประโยชน์ เพราะความสัมพันธ์ที่สร้างจากใจ มักจะยืนยาวและมั่นคงกว่าความสัมพันธ์ที่สร้างจากตัวเลขเพียงอย่างเดียว ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครกำลังทำอะไรอยู่ อย่ามองข้ามพลังของมิตรภาพ จงสร้างมันขึ้นมาด้วยความจริงใจ เพราะนี่คือรากฐานที่แข็งแรงที่สุด ที่จะค้ำจุนชีวิตและธุรกิจของคุณ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมขอน้อมนำคำพูดของคุณอุเทนเตชะไพบูลย์มาปิดท้ายเพื่อเป็นข้อคิดครับ ท่านกล่าวไว้ว่า ในการประกอบธุรกิจ เก่งอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเฮงด้วย และเก่งกับเฮงก็ใช้ไม่ได้แล้วในสมัยนี้ ต้องมีสายสัมพันธ์ทางธุรกิจด้วย แล้วคุณล่ะครับ มีเรื่องราวพลังของมิตรภาพแบบไหนที่อยากแบ่งปันบ้างครับ คอมเมนต์เล่าให้เราฟังได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ